แล้วกล่าวตามข้าพเจ้านะครับกราบสามครั้งก่อนครับ
กราบ กราบ กราบ
เดี๋ยวเริ่มต้นนะเราต้องให้ศีลบริสุทธิ์ก่อนนะครับเราอาราธนาศีลกันก่อนนะครับเพราะว่าเราได้กราบมามีโอกาสขึ้นมากับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่เสานะครับครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน นะครับเป็นครูบาอาจารย์นะครับสายวัดป่านะครับเดี๋ยวกล่าวตามข้าพเจ้าอิมินาสักคาเรนะ
อิมินาสักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสักกาเรนะ
อิมินาสักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสักกาเรนะ
อิมินาสักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
กราบ เดี๋ยวเราอาราธนาศีลห้าพร้อมๆกันนะครับ
ขอน้ำเปล่าหนึ่งขวดด้วย
น้ำเปล่าครับ
ไม่ขวดน้ำ
ได้หยาด ได้หยาดส่งได้หยาดส่งนะครับ อาราธนาศีลห้าพร้อมกันนะครับมะ
ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
มะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมชะปมาตทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุคติยันติสีเลนะปกสัมปตาสีเลนะนิพพิยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย ลมมาเลยเทวดามาเอาขึ้นสักเค
สักเค ปริตวานนะเมตังสเมตาภะทัน ตาอวิคิตจิตาปริตัง ภะนัน ตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขระตเต จันตลิเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะขหะเน เคหะวัตุมหิเก เต ภุมมาจยันตุเทวาชรทรวิสมิยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทะโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโรอะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนการโรอะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนการโรอะยัมภะทัน ตา
วสา ธุ วสา ธุ ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญ เทพเทวดาผู้ทรงฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบุรพามาอีสานเหนือมาตั้งแปดทิศ จงมาสถิตอยู่ณเจดีย์หลวงปู่เสาบุญภูลังคาแห่งนี้ ขอน้อมอัญเชิญตั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน15ชั้นพรหม7เมืองบาดาลใหญ่14วังบาดาลย่อย21พระแม่ธรณี ขอน้อมอัญ เชิญ เหล่าพระปยานาคาพญานาคีและบ่วงทัพนาคาทั้งหลายที่อยู่บนภูลังคาแห่งนี้ ที่ข้าพเจ้ารู้จักนามก็ดีไม่รู้จักนามก็ดี หรือจิตทิพยานทิพครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้มากับกายสังขารใดกายสังขารหนึ่ง จงมาเถิดจงมาเถิดจงมาเถิดมารวมโมทนาบุญไอ้กับข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ จะขอสวดอิติปิโส เพื่อเป็นมงคลชีวิตไอ้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายจงบังเกิดสติปัญญาขอบารมีหลวงปู่เสาจงบังเกิดจงบังเกิดจงประทานพรสติปัญญาอันเฉียบแหลมไอ้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเทวดาทั้งหลายลูกกาเทวาพฤกษาเทวา อารักขาเทวาปู่เข้ายาเข้าปู่อินยาหินปู่แลยาแลคนเมืองลับแลคนเมืองบางบทคนเมืองคนทันทั้งหลายที่อยู่บนภูแห่งนี้แม้แต่จิตทิพย์ครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายสายวิปัสสนากรรมฐาน แม้แต่บรมครูบรมครูปู่ฤาษีปู่ฤาษีปู่ฤาษีโอมฤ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 จงมาบังเกิดจงมาบังเกิดมาโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้นักขันบัดนี้ด้วยเถิด ตั้งนะโมเลยนะครับ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราสวดอิติพ่ออิติปิโสพร้อมกันนะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิหัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสโภคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสโภคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสาปโพตานังอาคปะโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหตโตจะสุยิงขังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปเนติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเทปทักขิเน
เอาทุกคนหลับตาตั้งจิตนะครับ เดี๋ยวผมจะ สวดคาถาพุทธสิหิงหนึ่งบทนะครับ เพื่อถวายน้อมถวายครูบาอาจารย์และเหล่านาคราชทั้งหลายที่อยู่บนถ้ำบนภูแห่งนี้นะครับ อัน ตมยังพุทธปะสังสาตาคาทายโยพุทธสิหิงโกนามาปานามาเส อิติภาวาราสิหิงโก โอตมยาโสปิเตโช ยะตาคตาจิตโทโส สักคารโรหุปะโต สักคาราโพตสาสนังโจตายันโตวะทิโปสุรนเรหิมาหิโทตรมาโน
วะพุทโธ เท พุทธ สิหิงคาอุบัติมาณแดนใด ประเสริฐตะเกิดใครดุจกายพระศาสดาเป็นที่เคารพน้อมมนุษย์พร้อมทั้งเทวาเปรียบเช่นชวาลาศาสนา ที่ยืนยงเหมือนหนึ่งพระสัมพุทธสุวิสุทธิพระชนคงแดนใดพระดำรงพระศาสตร์คงข้อจำรวนด้วยเดชสิทธิศักดิ์ทพิทักษ์อนุกูลพระศาสนาบ่มีส่วนพระเพิ่มพูนมหินทา ข้าขอเคารพน้อมวชีขอมขึ้นบูชา พิทักษ์รักษาพระศาสนา มาตลอดกาลพวงข้าหญิงชายจะประกาศพุทธศาสนา ไอไพศาลขอพระอภิบาลจงนิรันดร์นิรันดร์เทินพวงข้า จากนอบน้อมพระนมครขึ้นบูชา ต่อองค์พระตถา อุบัติมาโปรดหมู่ชน สรรพสัตว์ในสงสารในบาดาลอยู่เบื้องบนอินทราผู้ชอมชนยังได้ยนและพระบารมี ดำรงซึ่งความดีมีพระธรรมคำสั่งสอนข้านั้นและองค์พระสัมมาโคตมะไม่ย่อหย่อนกำหนดจิตให้สะท้อนเอาคำสอนโปรดสุวรรณภูมิดูคอนโมกขลาเหล่านี้นะจากเดินจรเอาพระคำสั่งสอนไปให้พรเมืองโคตภู โมนาคเมืองบาดาลไล่พบผ่านพระบารมี คมหาฤทธิ์ผู้ทรงมีเหตุที่ใหญ่ในครั้งนั้นปนมคอนขึ้นแข่งขันจะดำรงและพระศาสนา ข้านั้นและผู้ศรีสุนโธ หงนาโคได้โมทนาจะดูแลพระศาสนาจนถึงคราสิ้นพุทธภูมิดูก่อนนาโคเฮยเราจะเผยถึงความเป็นภัยในตอนค่อนตอนปลายพุทธันดรเป็นสังหรณ์เมื่อย่าง 2005 จะมีพญามาเกิดก่อน50 ปีพึงสะท้อนให้สังวรเอาไว้ดีๆจักได้ผู้มีบุญมาค้ำจุลมนุษย์นี้ ถึงกล่าวจะกล่าวอีกทีเพียงเท่านี้ก่อนนะเอ่ยบัดนี้จะขอกล่าวถึงเรื่องราวพระศาสนา ถึงตอน 2005 จะมีพญาอุบัติมาเกิดแสงสีดีล้ำเลิศตอนที่เกิดมาเป็นคนสร้างสมพระบารมีสร้างความดีหันประเสริฐมีธรรมหันล้ำเลิศเกิดขึ้นมาที่แดนอีสานโอ้โหคนทั้งหลายล้วนมุ่งหมายได้พบหน้าสร้างวัดอยู่หน้าผาปูนพระลานสารต่อบุญรุ่งเรืองเรื่องจำลูนด้วยผลบุญและที่สร้างขอหลวงผู้ใหญ่ช่วยทักทอล้วนมุ่งขอประกาศงานสุริยทานตั้งตระงานเผยแพร่งานพระศาสนา ขอประหัตอุบัติมาพระอังคารโลหิตพร้อมพระนักขาก็ลังมีราศมีรอยประวัติภาพเขียนประวัติศาสตร์รอยพระหัตถ์องค์สัมมาเรียงรายอยู่หน้าผาต่างก็พาสาธุการสร้างพระธาตุขึ้นสามองค์ใจประสงค์พระใหญ่แก้วสายใหญ่เกิดขึ้นแล้วได้แค้วคลาดจากบ่วงมารพ่อท่านยังทำงานอบรมคนและให้ได้บุญสืบสานและคำจุนคอยอุดหนุนหมู่คนดี ฤทธิหันไพศาลคอยปราบมารให้อยู่ดี พวงข้าขาบความดีของพ่อท่านตลอดกาล สาธุสาธุสาธุ อ่ะพี่หลวงป่าญาตินะ
เราได้กรวดน้ำเสร็จแล้วได้ส่งเทวดากลับกัน
ตั้งจิตตั้งใจหยาดน้ำนะครับ
เราตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันครับ
เอามื อแตะแม่ธรณีไว้นะครับมือขวาแตะแม่ธรณีไปแล้วก็เดี๋ยวกล่าวตามอาจารย์จุนนะครับ
ว่าพร้อมๆกันนะครับนะโมตัสสะ
ว่าประมาณ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินา
ปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตาราอาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจยาตกาปิยะมะมังสุริโยจัน
ทิมาราชาคุณ
วันตานะราติจะพรหมมาราจะอินทาจะทุโลกปาราจะเทวตายะโมมิตามานุสาจะมัจจตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิตังเตนตุขิปังปาเปทโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปปาหังสุระเปเจวะตันอุปาทานาเจตนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะนิพพานะโตมะมังนาสันตุสัพพตาเยวะยัจจจาโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิยังหินามาลาลปันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตารงเต
มัง
เตโตตามานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมัง ปัญจมาละปัญจมาเรจิเนนาโทจตุสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสสิมหาเวรังตถามิหังปัญจมาลาปาลายิสุมโมโหอาริหิกังอโนตปังอุตกังโลโกทิติมาโนโตโสมิจังมัจจิกิริยังกุกุจังตินังมินชังวิติกิตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัปยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้
มีเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลายที่
ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาพุชาที่เกิดเป็นอันตชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วตัวทุกตัวสัตว์เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ อะ ไม่ต้องส่งเอากลับบ้าน
เอากลับบ้านได้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิเอาเทวดาเอาเทวดากลับบ้าน
นะครับสำเร็จประสิทธิ์สำเร็จสำเร็จนะครับวาติให้รับรับไหว้พระองค์ว่าแก่พระสงฆ์ให้มาวันตาว่าแก่พระยาให้มากับไหว้ ว่าแต่ชาวพระให้มาทำท่านพระประทับอาจารย์เข้าสู่นิพพานนะครับนะทุนะครับสำเร็จประสิทธิ์สำเร็จสำเร็จนะครับ วาทิตให้รับรับไหว้พระองค์ว่าแก่พระสงฆ์ให้มาวันตาว่าแก่พระยาให้มากับไหว้ว่าแต่เจ้าพระให้มาทำท่านพระประทับอาจารย์เข้าสู่นิพพานนะครับนะทุนะครับนะสำเร็จนะเสร็จ
ยะสำเร็จยะสำเร็จยะสำเร็จ เอาบุญกลับบ้าน เอาทรัพย์กลับบ้าน เอาความสุขกลับบ้าน เอาความร่ำรวยกลับบ้าน
เนี่ยเทวดาไปส่งทรัพย์ส่งบุญบ้านก่อน
ใช่ถ้าส่งเดี๋ยว ก็
ถ้าส่งเลยเราไม่ต้องทำแล้ว
อย่าเก็บส่งก่อนไปส่ง
ช่วงตอนเย็น
โอ้
ใครที่ประสงค์อะไรในวันนี้